สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราพามาดูอ้อยตอสีกันนะครับ นะฮะ เป็นอ้อยตอสี ตอที่สี่ มาดูคุณภาพกัน นะ พี่ๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่า ปลูกอ้อยครั้งหนึ่งเนี่ย ให้ผลผลิตยาวนานแค่ไหน นะครับ จริงๆต้องบอกว่าโดยธรรมชาติพื้นฐานนะครับโดยสายพันธุ์ โดย ต้นกำเนิดของอ้อยเนี่ยจริงๆเขา เป็นพืชตระกูลหญ้านะครับอ้อยนี่คือพืชตระกูลหญ้า เช่น อ้อย หญ้าหญ้าหวานนะครับ หญ้าเนเปียพวกนี้นะครับเป็นพืชตระกูลหญ้า ชนิดที่เป็นป้อง นะครับ แต่อ้อยมีความลักษณะพิเศษก็คือมีความหวาน เหมือนกับหญ้าหวานนะครับที่ก็มีความหวานเหมือนกัน นะครับแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในอ้อยเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงเดี่ยวที่ยังไม่ผ่านการ กระบวนการ ทางเคมีการ ขึ้นรูปการต้มการขึ้นรูปการขัดสีนะครับ แล้วจนกลายเป็นโมเลกุลคู่เนี่ยพอเข้าสู่ร่างกายของคนเราเนี่ยการย่อยโดยกระบวนการ ย่อยของกระเพาะของลำไส้การดูดซึมเนี่ย ทางกระบวนการทางเคมีในกระเพาะอาหารเนี่ยจะต้องเปลี่ยนน้ำตาลโมเลกุลคู่เนี่ยนะครับที่เป็นน้ำตาลที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเพื่อสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ นะครับให้ง่ายขึ้นแต่ในส่วนของความหวานของหญ้าหวานน้ำตาลอ้อยผลไม้นะครับน้ำผึ้งพวกนี้นะครับ ก็คือตัวฟรุกโตสเนี่ยจะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงเดี่ยว จะให้ความหวานเหมือนกัน แต่ว่าสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดในร่างกายได้ ทันทีเพราะฉะนั้น คนที่กิน ผลไม้กินน้ำอ้อย กินน้ำผึ้งจึงรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงรู้สึกมีกำลังกินกล้วย รู้สึกมีกำลังได้ในทันทีนะครับ รู้สึกว่าตัวเองกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ในทันทีสดชื่นขึ้นมาในทันทีเพราะว่าการดูดซึมของน้ำตาลเนี่ย มันจะดูดซึมได้เร็วกว่า เนาะ นั่นเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็คือฟรุกโตสโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับเพราะนั้นก็คือสรุปได้ง่ายๆคือก็สามารถดูดซึมได้เลย เพราะนั้นกลับมาที่อ้อยนะครับอ้อยเขาเป็นพืชตระกูลหญ้า ส่วนใหญ่นะครับ ได้ตอแรก ตอสอง ไม่เกินตอสาม นะครับก็ต้องไถทิ้งเพราะอะไรเพราะว่า ใส่ปุ๋ยลงไปก็ไม่คุ้มครับ ถามว่าทำไมใส่ปุ๋ยลงไปไม่คุ้มเพราะว่าดินครับ ดิน ไม่ใช่อ้อยไม่โตนะครับไม่ใช่อ้อยตายนะครับ แต่ดินเนี่ยไม่มีธาตุอาหารดินไม่มีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ นะครับยิ่งใส่ปุ๋ยเคมียิ่งโครงสร้างดินยิ่งเสียหาย แต่ดูครับ ดูครับ เราดูแลอย่างนี้ครับ มีไส้เดือนด้วย นะครับ ร้อนๆอย่างนี้มีไส้เดือนนะครับ นะครับ รากของเขาดูระบบรากของเขา ดูระบบราก รากของเขาจะโตตลอดเวลานะครับ นี่เป็นอ้อยต่อสี่แหละ อ้อยต่อสี่ ดูครับ โดยปกติอ้อยต่อสองต่อสามข้อตา ความถี่ของข้ออ้อย นะครับจะถี่ยิบเลยนะครับ เนี่ยครับ ท่านดูอ้อยนี่นี่รุ่นที่ห้า นี่รุ่นที่ห้า นี่รุ่นที่สี่ เห็นไหมครับรุ่นที่สี่มีกี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รุ่นที่สี่ในกอนี้มี10ลำ รุ่นที่ห้ากำลังตามขึ้นมา รุ่นที่ห้าตามขึ้นมา ตามขึ้นมาครับท่านดูครับ ท่านดูครับ เห็นไหมครับ รุ่นที่ห้าตามขึ้นมา เนี่ยครับ นี่คือการปลูกครั้งเดียว แล้วเก็บกินตลอด นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งบอกอ้อยที่บ้านที่ปลูกไว้เนี่ย17 ปี 17 ปีก็ยังให้ลำนะ ปลูกไว้ข้างบ้าน ปลูกไว้ ในที่ที่มีน้ำ ก็ อ้อยเขาได้รับความชื้นเขาได้รับอาหารอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าไงครับ อ้อยเขาก็คือหญ้านะครับเข้าใจได้เลยว่า เข้าใจง่ายๆคืออ้อยเนี่ยคือหญ้า มีรากอยู่ในดินมีหน่ออยู่ในดิน ขอให้มีที่ยึดเหนี่ยวก็คือโครงสร้างการยึดเหนี่ยวก็คือดิน นะครับเขาพร้อมที่จะ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตของเขาไปได้เรื่อยๆและให้ผลผลิตได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคิดแบบอ้อยโรงงานเนี่ย อันเนี้ย ไม่พอ นะครับต้องเร่งปุ๋ย แต่เราคิดแบบของเราคืออย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆก็คือ คิดเหมือนเป็น ผลตอบแทน เป็นดอกเบี้ยนะครับ แทงขึ้นมาหน่อหนึ่งได้แล้ว10 บาท20 บาท นะครับดอกเบี้ยออกแล้ว อย่างนี้หน่อไม่แข็งแรงเราก็เอาออกได้นะครับถามว่าทำไมถึงไม่แข็งแรงดูลักษณะหน่อครับ ดูลักษณะหน่อที่ไม่อ้วน ไม่อ้วนไม่โตนะครับ อย่างเงี้ยก็ถือว่าก็ยังไม่แข็งแรงนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูกันไปอีกชิ้นนึงอย่างเงี้ยออกได้ แย่งอาหาร อย่างเงี้ยแย่งอาหาร นะก็หักออก เห็นไหม ลักษณะหน่อที่สมบูรณ์จะ มีลักษณะ หน่อที่อ้วน สมบูรณ์ นะครับอ้วนแล้วก็สมบูรณ์อย่างเงี้ยเป็นลำสวย อย่างเงี้ยก็ยังถือว่าไม่สวยนะครับ ไม่สวย ถอดยอด นะครับเดี๋ยวดูอาการอีกสักนิดหนึ่ง ดูอาการต่อสักนิดหนึ่งถ้าไม่โอเคก็ต้องเอาออก เห็นไหมครับอย่างเงี้ยถือว่าไม่สมบูรณ์ ถอดยอด นี่ยอด อย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์ นะครับแล้วก็หักทิ้ง ได้คัดเอาไว้ที่เฉพาะที่สมบูรณ์ นะอย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์ก็ทิ้ง เห็นไหมครับหน่อที่สมบูรณ์เขาจะแทงขึ้นมาเป็น คือ ที่ตัวโคนหน่อเขาจะสมบูรณ์ นะครับแล้วก็จะเรียวขึ้นมา ดูไม่ยากครับ ดูไม่ยาก อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่า อันนี้เป็นหน่อที่เกิดขึ้นลอยๆลอยๆนะครับลอยๆจาก ผิวดิน นะ ถ้าหน่อที่สมบูรณ์จะเกิดขึ้นใต้ผิวดินจะเกิดจากใต้ผิวดินเพราะฉะนั้นวิธีแก้อย่างเงี้ย คือเอาดินกบ แบบนี้ อันนี้ไม่สมบูรณ์นะ ยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับเก็บไว้ก็ถอดยอด ไม่สมบูรณ์แล้วก็ บริหารจัดการไป อันนี้เราก็ลองกบดินไว้ก่อน ให้ดินคุมเขาไว้ก่อนดูว่าพัฒนาการของเขาเป็นยังไงถ้าอีกสักเดือนหนึ่ง แล้วยังสภาพเดิมก็แสดงว่าไม่สมบูรณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นดูแลไม่ยากครับเห็นไหมครับหน่อสมบูรณ์นี่รุ่น5นะครับรุ่น4เห็นไหมครับนี่คือหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเดือนเมษา พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า อ้อยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตอไหน ถ้าอาหารถึงดินดีอาหารถึง นะครับเขาก็จะให้ผลผลิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีคุณภาพ นะครับ มีคุณภาพ แต่ส่วนใหญ่คือถ้าเราคิดในแบบของการทำอ้อยโรงงานคือ ทำเป็นรุ่นทำเยอะทำรวยหวังรวยอันเนี้ย อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าพื้นฐานความคิดของเรา เรามีงานประจำทำอยู่แล้ว ทำไปปลูกไปดูแลไป นะครับ แบ่งขายพันธุ์ได้ก็ขาย แบ่ง ลำไหนที่แก่ก็เอาไปคั้นน้ำขายหรือไม่ก็แบ่งเพื่อนๆให้ ขายให้เพื่อนๆไปคั้นน้ำขายอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรายได้ นะครับ อ้อยโรงงานรับประกัน ราคาอยู่ที่ตันละ1,000รับประกัน ราคาอยู่ที่ตันละ 1,000 บาท นะ แต่อ้อยคั้นน้ำของเราเนี่ย ซื้อขายกันอยู่ที่ตันละ 4,000 ถึง 5,000 บางที่ 6,000 บาท ที่ยโสธรใกล้ๆบ้าน ซื้อขายกันที่ตันละ 10,000 บาทนะครับ ตันละ 10,000 บาทนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีคิดเนี่ยจึงต้องคิดแตกต่างกันออกไป อ้อยโรงงานปลูกแล้วก็ตัดครั้งเดียวส่งโรงงาน แต่ของเราเนี่ยเราบริหารจัดการ ยังไงเห็นไหมครับใบอ้อย บริหารจัดการให้ อ้อยของเราเนี่ย แทงยอดแทงหน่อสม่ำเสมอ อย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์ก็หักไปแล้ว เอาออกไปก็เป็นปุ๋ย ก็คุมไว้อย่างเงี้ยครับ ก็คุมไว้อย่างเงี้ย นะฮะ ให้น้ำบ้าง หน่อใหม่ๆเขาก็จะแทงขึ้นมาครับอ้อยเป็นพืชตระกูลหญ้า เพราะฉะนั้นท่านเคยเห็นหญ้า ที่อยู่แถวบ้านท่าน นะครับ ตายง่ายๆไหมครับ กว่าจะตายได้ต้องขุดทิ้งใช่ไหมครับ นะครับ เพราะนั้นเหมือนกันครับ อ้อยก็คือพืชตระกูลหญ้าโดยเฉพาะอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50เนี่ยข้อดีของเขาก็คือ ทนแล้ง ทนฝนทนน้ำท่วมทนหนอนกอ นะครับแล้วก็การแตกกอสูง อ้อยต่อ4ครับท่านดูครับ อ้อยต่อที่4นะครับ รุ่นที่4ยังให้คุณภาพอ้อยแบบนี้ยังให้ อ้อยแบบนี้ ไม่ถี่นะครับข้อตา นะครับ ลำไม่เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการการบริหารการจัดการ ของเราเองนะครับว่าเราดูแลเขาแบบไหนใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหมได้ครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตแต่สำคัญที่สุดก็คือการดูแล โครงสร้างดินอินทรีย์วัตถุ ที่เป็นอาหาร และก็น้ำที่ทำให้เขา มีอาหารกินตลอดเวลานะครับ ปุ๋ยใส่แล้วก็หมดไป กินหมดนะครับแต่ถ้าเป็นอินทรีย์วัตถุเขาจะค่อยๆกินค่อยๆกินปรับโครงสร้างดิน ให้ดิน ร่วนซุยแล้วก็ ทำให้ ต้นอ้อยของเราเจริญเติบโตได้ตลอดเวลา ปลูกครั้งเดียวนะครับตัดไปแล้ว3รุ่น นี่รุ่นที่4รุ่นที่4นะครับ ลงทุน1ต้น1หลุม1ต้นนะครับผมซื้อ ที่ยโสธรนะครับหลายๆท่านอาจจะเคย ดูคลิป YouTube นะครับ ที่นั่นขายข้อตาละ10 บาทเนาะทุกอย่างในสวนครับเป็นอาหารของเขาได้หมดเลย นะครับ นี่มีใบ ก้ามปู มีกากอ้อยเห็นไหมครับ กากอ้อย มีใบก้ามปู นะครับ ดูความร่วนซุยของดิน ดินตรงนี้ไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่ามาปรับปรุงโครงสร้างดิน นะครับ โดยใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับ เพราะนั้นสรุปง่ายๆคือ อ้อยเนี่ย ปลูกครั้งเดียวอยู่กับเราไปอีกนานครับถ้าท่านใส่ใจดูแล เขาดีๆไม่ต้องปลูกเยอะครับ ปลูกหนึ่งงานปลูกหนึ่งไร่ เท่าที่ดูแลไหว รดน้ำได้ให้น้ำได้ให้อาหารได้ให้ปุ๋ยได้ นะครับ ลอกใบได้อย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะให้ผลตอบแทนผลผลิตของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องไถทิ้งไม่จำเป็นต้องปลูกใหม่ครับ ถ้าเราไม่รีบไม่เร่งรวย ก็ได้เก็บกินได้เก็บขายไปได้เรื่อยๆเนาะ นะครับเพราะนั้นวันนี้คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้สำหรับ อ้อยต่อสีนะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมคลิปและติดตามช่องของเรานะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ